นี่ทุกคนเห็นบ่อันนั้นคือสวนเฮานี่ สวน ตัวน้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มใหญ่แล้ว สงสัยแม่มันบินออกว่าเรื่องใด เก็บไปให้รอดได้มื้อนี้สิกลับบ้าน นี่ตอนนี้เรากลับมาฮอดบ้านสวนแล้ว เรื่องอะไรเนาะ ทุกคนประมาณนี้ สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนจะต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะอยู่ป่าอยู่สวนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้คือเฮาสิ เข้ามาป่ามาหาอาหารคือเฮาสิมา เฝ้าอันสัตว์มากินผลไม้ป่ามันจะมีผลไม้ป่าชนิดนึง ดำๆซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละจะเป็นเม็ดดำๆแล้วอยู่ในเกะอยู่ในของมันจะขาวๆเนาะแล้วพวกกระรอกมันยังมากินนะก็เลยว่าสิไปเฝ้าเนาะคือโดนๆมาเทื่อนึงบ่ว่ากัน ตามธรรมเนียมแล้วเนาะเวลาเมียหรือภรรยาตั้งท้องนี่บ่ดีเนาะถ้าเป็นของอาข่าเนาะบ่ดีบ่ดีเข้าป่า แต่ว่าเอาสัตว์ใหญ่แต่ว่าเอาพวกสัตว์น้อยๆนี่พอได้อยู่เนาะ แต่ที่ที่จริงก็ดีเถื่อแต่ว่า มันเฮาอยู่สวนบ่มีหยังกินก็อดตายนี่อันใดอดสิอดตายกับอันข้าวหลามนี่เอาข้าวหลามไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันสิอดตายเนาะก็เลยมาหากินทุกคน บ่ว่ากันเนาะโดนๆมาคือเฮาบ่แม่นว่าเฮาสิได้มาตลอดเนาะ โดนๆจึงมาเทื่อนึงมื้อนี้สักครู่ไปเลี้ยงควายแล้วก็เฮาก็เข้ามาป่าโอเคเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศทุกคนเฮาอยู่ตอนนี้เฮาอยู่สวนของเฮา สวนที่เป็นไร่หั้นนะ บ่อนที่เฮาสิปลูกเอ่อสิเลี้ยงควายปีหน้าเนาะโอเคเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ นี่ทุกคนเห็นบ่อันนั้นคือสวนเฮานี่ สวน หนองปลาแล้วก็อันนี้ที่เห็นนี่เป็นดินของเฮาหมดนะหลายลืลืมนี่เนาะ ตั้งแต่นี้ ตัวนี้เนาะแม่นหมดนี่ลงมานี่แล้วก็นี่ที่เห็นนี่แม่นหมดเลยพี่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  นี่ที่เห็นนี่ทั้งแม่นหมดเนาะนี่ แล้วก็มีฝั่งนี้ยังอีกฝั่งนี้เด้อหลายอยู่ มันตึบเนาะ ประมาณประมาณแปดเก้าเฮกตาร์นะแปดเก้าเฮกตาร์ถ้าเป็นไร่เป็นไร่ก็ เฮกตาร์หนึ่งประมาณหกไร่ไปเนาะหกไร่ไปนิดๆเนาะคนเอาตอนนั้นแหละทุกคนนี่ หลายคนสงสัยว่า สิแบบว่าที่ดินอยู่พี่นี่ต้องไปจับจองกันเองเลยบ่บ่ได้เด้อทุกคนเด้อบ่ได้เนาะอันนี้คือดินที่ ดินตอนนี้เนาะหลายคนถ้าว่าไผติดตามเนาะเขาซื้อมาปีกายนี้เนาะ นี่คือซื้อเอาเด้อซื้อเอา มันมีเจ้าของอยู่แล้วก็มี มีเจ้าของเนาะเจ้าของเดิมเขาตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้นเขาเจ็บเป็นป่วยเนาะ เขาสิไปรักษาก็เลยว่าขายให้เนาะเขา เลยซื้อต่อซื้อต่อมาสองเทื่อเนาะ คือตั้งแต่น้ำนี้ ไปฝั่งนู้นซื้อเทื่อนึงแล้วก็ฟังแถวนางอยู่ตอนนี้เนาะซื้อต่ออีกเทื่อนึง อันนี้ซื้อต่อน้ำเมียเขา ถ้าว่ากรณีถ้าเป็นไว้ว่าดินส่วนรวมเนาะบ่แม่นดินป่าสงวนบ่แม่นป่าห่วงห้ามถ้าเป็นป่าชุมชนที่ป่าที่แบบว่าแบ่งให้ชาวบ้านทำกินสินะจังได๋ก็ทางเมืองหรือว่าทางบ้านเขาจะมาจัดสรรให้เนาะเขาสิไปเฮ็ดมั่วซั่วบ่ได้เด้ไปบุกรุกบ่ได้เด้อคนเด้อดินเด้อนี่เผื่อหลายคน เอฟ ซี พี่น้องฟังไทยบ่ฮู้เนาะก็เลยอธิบายเนาะคือแบบไม่มีใบตาดินเนาะโอเคไปกันเข้าป่าพี่น้องในระหว่างทางเราก็เห็นหมากไม้หมากไม้ป่าเวลาสุกมาจะเป็นแดงๆแบบนี้บ่ฮู้ว่าหมากหยังบ่น่าจะกินได้แต่ว่ารสชาติหวานหวานอืมเฮ้ยหวานสุดโอเคอันเดียวบ่ฮู้บ่บ่แนะนำให้กินเด้อทุกคนเด้อสองต้นนี่ทุกคนนี่หมากมันนี่คือหมากมันนะทุกคนตอกมากินส่วนหน้าตอกมันจะมาตามนี้จะมาตามนี้ขึ้นไปนี่โอเคตอนนี้บ่แห้งบ่ได้พอเข้ามาถึงเป้าหมายแล้วเดี๋ยวลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นนำกันเด้อสงสัยเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งกันโอ้เห็นไหมนี่คือลูกว่านพุ่นอันนี้คือกระนายเนาะกระนายหรือว่ากระรอกท้องขาว คือต้องมี ยายุงแบบนี้เด้อทุกคนว่าซั่นบ่รอดเด้อ นี่ ถ้ามันไปหาสัตว์ป่าสัตว์ใหญ่นี่ไต่แบบนี้บ่ได้ เพราะมันมีกลิ่นมันสิบ่มานะ โอ้ย ตอนนี้ เจ็ดโมงยังละ ตอนนี้มีตัวนึงขึ้นไปกินบนต้นไม้แล้ว ได้ยินเสียงผลไม้ ตกมาเมื่อกี้ตอนขึ้นไปเอาบ่ทันเนาะ เอาบ่ทันยิงมัน มืดแล้วมืดแล้ว ได้ยินเสียงผลไม้ตกแสดงว่ามีตัวขึ้นไป กินอยู่นั่น คือทุกคนตอนนี้มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะ ตอนแรกมันเราเห็นมันขึ้นไปสองตัวแล้วกำลังกินกินอยู่บาดตอนลงมันบ่บอกเลยมันบ่ลาสักคำไปเลย หลอกให้เรารอท่าให้มันลงมาน่ะสุดท้ายมันจักหนีไป ลงไปทางใดบ่ฮู้ เนื่องจากว่าจะเป็นป่าไผ่เนาะเขตนี้มันตึบ เวลาลงเราก็เลยบ่เห็นมัน <laughs> โดนหลอกซะแล้ว บ่เป็นหยังเนาะเราได้ตัวนึง เอาพอกินจังนี้แหละพอมื้อละโตสองโต สองผัวเมียได้กิน นี่สองต้นนี่ครับ เดี๋ยวระหว่างทางเขาสิได้แวะเก็บมักไฟ ไปให้สคูเพราะว่าสคูเพิ่นอยากกิน เออ บรรยากาศกลางคืนประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าไกลเจ็ดโมงขึ้นเมื่อก็มีแต่รอกินยิงหนูหวาย ยิงตัวบาง ยิงอีเห็นเท่านั้นเนาะ ถ้าสิรอถ้ายิงกระรอกนี่ถ้าเกินเจ็ดโมงแต่ว่าบ่มีละ ถึงเวลามันนอนแล้ว แล้วเจ็ดโมงขึ้นเมื่อก็เป็นช่วงเวลาออกหากินของ พวกหนูหวาย พวก ตัวบางพวกตัวอีเห็นเนาะ นี่แหละบรรยากาศที่หลังมือก็ อยู่ภูอยู่ป่าเดี๋ยวสิเก็บมาไฟหน่อยหนึ่งกัน เห็นว่ามาไฟ เก็บมาไฟไปเสาคูแป๊บนึง เอาอยู่พี่ก็มีห้องห้อย มีห้องห้อยของมัน ตัวกระตัวกระรอกมากินอยู่ โอ้ ย อืม โอ้ย โคตรหวานพี่น้อง มันสุกแล้ว โอ้ย ลำบากนิดนึง จะจับกล้องได้ ตอนนี้มันมืดแล้วเด้ เสาคู่อยู่คนเดียวย่าน เนาะ ต้องได้กลับซ้อนนิดนึง เก็บไปให้รอดได้มือนี้สิกลับบ้าน คลิปก่อนๆเห็นผู้หนึ่งมาคอมเมนต์ว่าโอ้ เป็นดาอีตนสัตว์ป่า ขนาดอยู่ป่ามันยังออกอันไป ไปญาติของสัตว์ป่ากินนะ เห็นคอมเมนต์เนาะคือต้องบอกว่า สัตว์ป่ากินบ่หมดเด้อทุกคนเด้อนี่เด้อมันหลายเกินเนาะมันมันมีหลายๆต้นเด้บ่ได้มีต้นเดียวเด้ แล้วก็สิรอให้สัตว์ป่ามากินเดี๋ยวมันล้นหมดแล้ว บ่ทันเนาะ มันหลายทุกคนนี่ตอนนี้ไปเบิ่งพื้นไหมเต็ม มันล้น เพราะฉะนั้นเผื่อ เอฟ ซี ละบางคนบ่เข้าใจบ่เคยใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ มันกินบ่หมด <laughs> ต้องบอกว่ากินบ่หมดมันหลายแล้ว พูดเห็นบ่ ยังหลาย อันนี้ก็ไปสัตว์กินจะเป็นหยัง โอเคกลับบ้านกันพี่น้อง เป็นคลิปแต่ละมือก็เขาอยากไทยวิไทยแบบว่า ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ทุกคนได้รับได้ชมกันนี่ มีตัวฮอกมากินอยู่ โอเคกลับบ้านกัน อืม นี่นกเห็นมือนั่น ตัวน้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มใหญ่แล้ว สงสัยแม่มันบินออกว่าเลยเลย สามตัวเป็นคนหมดแล้วน่าจะอีกสองมือสามมือ เมื่อวานเมื่อซืนยังเป็นอันนั้นอยู่ ยังแบบว่าแดงๆอยู่นะตอนนี้ เต็มแล้วนี่ บ่รบกวนมันเนาะคือเอาถือเด้อพวกนี้เด้อ เวลาพวกมีอัน แบบว่านกหนูมีลูกบออย่างนี้เอาถือเนาะ โอ้เนาะ นอนกำลังออกเลยพี่น้อง เขาถือแบบว่า เพราะว่าเขากำลังมีท้องมีลูกเด้ก็เลยว่าถือเนาะพวกนี้ บ่ดีแตะต้องมัน โอ้ ตัวนี้บ่หา หาทางกลับบ้านบ่เห็น <laughs> มันตึบ นี่ตอนนี้เรากลับมาฮอดบ้านสวนแล้ว หลายคนสงสัยว่าเขาใส่ไฟฟ้าจากสายคือ เป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ไปให้นางกิน มาม่าบ่แม่นเที่ยว
ค่ะ
อืม แต่งหลาย
กำลังสุกพอดี
ชื่อว่า
อืม
กลับบ้านบ่มื้อนี้
อืมกินเส้นมันกระบะนี่นะ
อืม <laughs> เรื่องอะไรเนาะ โอเคทุกคนประมาณนี้ ต้มน้ำอ่ะ
ต้มแล้วแต่ว่าอุ่น